สวัสดีครับ ร้าน สวนบอนสี โคราช บ้านครูนายนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ ตับบอนสีตับรามเกียรติ์ หนุมานเผากรุงลงกานะครับ ลักษณะของ หนุมานเผากรุงลงกานะครับ จะมีใบสีแดงนะครับ สีแดงแล้วก็ ตรง สะดือ จะมีสีเขียว ป้ายสีเขียว นะครับ สวยมากครับต้นนี้นะครับ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับ นี่คือต้นแม่นะครับ นี่คือต้นแม่ของมันนะครับ มี4ใบแล้วก็ นะ กำลังออกหลอดอีกหลอดหนึ่งนะครับ กำลังออกอีกหลอดหนึ่ง นะ นี่คือใบของมันสวยมากนะครับ หนุมานเผากรุงลงกานะครับหนุมานเผากรุงลงกา ลักษณะ จะเป็นใบแหลมนะครับ กระดูกสีแดงเข้ม นี่เห็นไหม <coughs> กระดูกสีแดงเข้ม กระดูกสีแดงเข้ม ตรงนี่ตรงขอบตรงนี้ จะเป็นออกสีเขียวๆนะครับ เห็นไหมจะเป็น ออกสีเขียวๆนะครับ ต้นนี้ผ่าหัวแล้วนะครับ แยกชิ้นหัว แล้วได้นะครับ ได้ลูก นะครับ เป็นลูก ผ่าชิ้นหัว ได้จำนวน5ต้นนะครับ5ต้นนี่คือต้นแรก ต้นแรก นี่คือต้นแรกนะครับ1ใบกับอีก1หลอด ต้นที่2ต้นนี้2ใบแล้วก็1หลอด อันนี้ต้นที่3 2ใบ นะครับ ต้นที่4 2ใบ แล้วก็ต้นที่5 1ใบ1หลอดนะครับเห็นไหมกำลังออกนะครับ ตอนนี้ได้5ต้น ก็จะแบ่งให้นะครับ ใครสนใจ นะครับนี่ ใครสนใจนะ ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5นะครับ ราคานะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ อยู่ในตับรามเกียรติ์นี่หายากมากนะครับ หนุมานเผากรุงลงกานะครับ ราคาแบ่งปันราคาต้นละ 1,990 บาทนะครับ สนใจ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สนใจ แจ้งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สนใจแจ้งใต้คอมเมนต์ได้เลย นะครับ1ต้น1ใบ1หลอด ต้นนี้2ใบกับ1หลอด ต้นนี้2ใบแต่ใบใหญ่ ต้นนี้2ใบนะครับ แล้วก็ต้นนี้1ใบ1หลอดนะครับ กลับมาดู ต้นแม่มันอีกนะครับ เห็นไหม สวยนะครับ ที่เห็นขาวๆนี่คือ ราดยาฆ่าเชื้อราไว้นะครับ ใครสนใจ นะ ใต้คอมเมนต์นะครับ สั่งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ดูต้นอื่นอีกครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ